สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้ฮะ วันนี้จะพามาดูรถตู้ COMMUTER 2.7 ครับ แข็งแกร่งทนทานสมชื่อแค่ไหน ไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับผมมาดูกันเลยฮะ คันนี้เป็น COMMUTER ปี 2011 เครื่องยนต์ 2.7 ตัวหลังคาสูงนะฮะ จุดแข็งของ COMMUTER ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ 2.7 ครับที่ออกแบบมาทนทานมาก ถ้าเปรียบเทียบกับมิตซู 2.4 ในชั่วโมงนั้นนะฮะเขาบอกตัวนี้ทนทานออกแบบมาทนทานกว่ามาก วิ่งได้ล้านกิโลเมตรไม่ต้องซ่อม แต่ไม่ได้หมายความว่าติดแก๊สนะครับ รถคันนี้เคยติดแก๊สแล้วพี่ถอดแล้วแค่แสนกว่าโลพี่ แสนกว่าโลฮะผมบอกเลยยังใช้ได้อีกหลายโลครับ อีกหลายแสนโลไม่ต้องซ่อมครับ ผมบอกเลย อยู่ในความเป็นจริงนะพี่นะ เบสคาร์ออโต้เปิดตัวราคาดีมากๆเลยพี่300,000นิดๆเองไม่น่าเชื่อเลย รถตู้ VIP หลังคาสูงเปิดตัวแค่300,000นิดๆครับคุณพี่ผมบอกเลยฮะ ดูฮะผมให้ดูรอบคันก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน ผมบอกเลย สวยมากๆเลยฮะคันนี้ รวมๆแล้วสวยจริงๆฮะ ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวราคาดีมากๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูความ VIP ข้างในพร้อมกันเลยครับ ครับผมเข้ามาดูภายในกันเลยพี่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะพี่นะ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์ manual ฮะ ผมบอกเลย มาดูความ VIP ข้างในนะครับผม มีแอร์ด้วยพี่ดูฮะ แต่งเรียบร้อยฮะ อะไรที่ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวน้องกล้วยเก็บรายละเอียดให้หมดเลยฮะ ให้ดูความ VIP ข้างในก่อนเป็นไงพี่ เบาะนั่งสบายเลยพี่10กว่าที่นั่งผมบอกให้ฮะ10กว่าที่นั่งสบายๆเลย VIP จ๋าๆเลยคันนี้เป็นไงครับพี่ ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวราคาแค่นี้ครับผมพี่อ่ะเดี๋ยวน้องกล้วย พาไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ไปดูเลขไมล์ครับ ครับผมคันนี้เลขไมล์แค่แสนกว่าโลพี่ แสนกว่าโลตามความอึดของเครื่องแล้วยังได้อีกยาวพี่ยังใช้ได้อีกยาวครับผม ครับผมมาดูเครื่องยนต์กันเลยฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 นะฮะ ผมบอกเลย ตัวนี้เป็นออกแบบมาพิเศษทนทานมาก ตามสถิตินะครับ ตัวนี้วิ่งได้ถึงล้านกิโลเมตร แล้วเครื่องนี้ไปติดแก๊สมาแล้วด้วยครับ ผมบอกให้คันนี้เคยติดแก๊สถอดแก๊สออกมาแล้วนะ วิ่งแค่แสนกว่าโล ผมบอกเลยโตโยต้าออกแบบตัวนี้มาทนทานมากครับพี่มาดูเครื่องกันเลยครับอ่ะนี่นะที่กล้วยบอกฮะความรู้เล็กน้อยพี่ดูเป็นไงถ้าเครื่องยนต์หลวมมีปัญหาจะมีควันออกมาฮะ เป็นไงพี่ มีควันออกมาเป็นไงฮะ เบสคาร์โต้ก็ทิ้งไว้5 นาทียังไม่มีควันเลยเป็นไงฮะ ผมบอกให้ สภาพแบบนี้ราคาแค่นี้สบายสบายเลยพี่ ครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะ รถมือสองรถหรูสวยๆ สภาพพร้อมใช้สภาพดีฮะ ผมบอกเลยฮะ จุดแข็งของบริษัทเราคือ รถบ้านมือเดียวฮะ 90%ท่านผู้บริหารสั่งซื้อจากบ้านมือเดียวเลย บอกตรงนี้เลยฮะ รถบ้านมือเดียว ยังไงก็ขอโอกาสให้เบสคาร์ออโต้ได้ดูแลรับใช้นะพี่ เข้ามาดูชมหน้างานก่อน ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่เข้ามาดูเข้ามาดื่มน้ำเข้ามาคุยกันทำความรู้จักกันฮะ ผมบอกเลยถ้าไม่โอเคไม่ say yes ไม่เสียตังค์ครับพี่ หรือถ้าพี่โอเค say yes แค่ทำเรื่องจองมาเราบริการทุกอย่างเสร็จสรรพครับ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของ Best Car Auto ทั้งหมด พี่ search ใน Google เลยครับคำว่า Best Car Auto พี่จะเจอกับพวกเราเลย อย่างน้อยเปิดโอกาสให้ Best Car Auto ได้รับใช้นะครับพี่วันนี้กล้วย Best Car Auto ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ